สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มศรรามแจ้งเบอร์โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้เหตุจากอดีตภรรยาล่าสุดคนใกล้ชิดกุ้งพลอยตอบแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีเรื่องมาให้หนักใจอีกแล้วสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมโดยระบุว่าเบอร์โทรศัพท์มีปัญหาใช้งานไม่ได้เผยอดีตภรรยาไปทำเรื่องขอซิมใหม่พร้อมกับชี้แจงที่มาที่ไปของเบอร์อย่างละเอียดทำไปเพื่ออะไรลั่นชีวิตขออยู่อย่างสงบสุขตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นหลังจากเกิดประเด็นดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้ต่อสายตรงไปหาคนสนิทถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังข่าวเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทราบแล้วและเป็นเรื่องที่ตนเองอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยในการเดินทางไปแจ้งความจริงเนื่องจากโทรศัพท์มือถือของกุ้งพลอยอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามหายและเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวจึงอยากให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าน่าจะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่านี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ